โอ๊ยปวดเข่าปวดหลังเมื่อยตัวเจ็บข้อทำยังไงดีคะ ใครที่มีอาการอย่างนี้ทราบดีว่าเป็นแล้วต้องทุกข์ทรมานกับการใช้ชีวิตประจำวันขนาดไหนทำให้เสียคุณภาพชีวิต แถมวิธีการรักษาก็ยาก จนหลายคนเรียกว่าเป็นโรคเวรโรคกรรม แต่จริงๆแล้วโรคนี้เกิดจากสาเหตุอะไร ป้องกันอย่างไร และเป็นแล้วมีทางแก้ไขโดยไม่ต้องพึ่งยาได้หรือไม่ วันนี้มีคำตอบค่ะ เริ่มจากการมาดูกันว่าพฤติกรรมแบบใดเป็นตัวเร่งให้ข้อต่างๆตามร่างกายของคุณเสื่อมลง จนต้องกลายเป็นโรคข้อเสื่อมไปฟังกันค่ะ พฤติกรรมบางอย่างของเราในกิจกรรมประจำวันนี้เองล่ะค่ะคุณผู้ชมที่ส่งผลให้ข้อต้องรับแรงกดมากจนเกินไป กลายเป็นโรคข้อเสื่อมได้ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งคุกเข่า นั่งขัดสมาธิเป็นเวลานานๆ การใส่รองเท้าส้นสูงยืนหรือเดินนานๆ การนั่งทำงานในอิริยาบถเดิมๆไม่มีการเคลื่อนไหวนอกจากนี้สาเหตุที่เร่งให้เกิดโรคข้อเสื่อม ไม่ใช่แค่พฤติกรรมการใช้ชีวิตของคุณเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภาวะความอ้วน เป็นโรคเบาหวาน โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์หรือแม้แต่การเคยประสบอุบัติเหตุบริเวณข้อมาก่อนค่ะ และจากสถิติการป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมที่นับวันจะเพิ่มสูงขึ้น โดยพบว่าผู้ที่ป่วยเป็นโรคนี้ไม่ใช่แค่คนวัย สี่สิบ ปี หรือผู้ที่กำลังเข้าสู่วัยทองเท่านั้นนะคะแต่หนุ่มๆสาวๆที่ไม่ดูแลสุขภาพ ใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมๆ กับพฤติกรรมเสี่ยง ก็มีโอกาสจะเป็นโรคข้อเสื่อมได้เช่นกัน แม้วัยจะห่างไกลการเป็นโรคนี้ก็ตามค่ะ วิธีการสังเกตอาการของโรคข้อเสื่อม เริ่มจากอาการปวดข้อที่ประสบปัญหาก่อน ซึ่งโดยส่วนใหญ่มักจะมีอาการข้อตึงในตอนเช้า และมักจะมีอาการปวดในช่วงออกกำลัง เมื่อขยับข้อจะเกิดเสียงกระดูกเสียดสีกัน หลังจากนั้นข้อจะบวมโตขึ้น เนื่องจากมีการสร้างกระดูกอ่อน เอ็นและเนื้อเยื่อเพิ่มขึ้น รวมถึงกล้ามเนื้อรอบข้อก็จะอ่อนแรงค่ะ หากเป็นโรคข้อเสื่อมแล้วรักษาอย่างไร การรักษาโรคข้อเสื่อมในปัจจุบันทำได้หลายวิธี ตั้งแต่การทำกายภาพบำบัด การใช้ยาสเตียรอยด์ การผ่าตัดเปลี่ยนข้อ ซึ่งแต่ละวิธีล้วนมีค่าใช้จ่ายสูง มีผลข้างเคียงในระยะยาว และนับเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ จึงทำให้การรักษาโรคข้อเสื่อมไม่ได้ผลเท่าที่ควรค่ะ มีทางเลือกอื่นที่ได้ผลและปลอดภัยกว่าหรือไม่ คำตอบคือมีค่ะ เป็นเรื่องน่ายินดีที่ทุกวันนี้วิวัฒนาการของธรรมชาติบำบัดทำให้ผู้ที่ประสบปัญหาโรคกระดูกและข้อเสื่อม มีทางออกที่ปลอดภัยกว่า
มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับ ก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสารสามตัวมากเกินไป คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเทอร์ลูคินหก และ อินเทอร์ลูคินสิบเจ็ด นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบตามข้อต่างๆ ผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า สอง แคปซูล ก่อนนอน สอง แคปซูล ก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสาร สาม ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืชห้าชนิด คือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับ เมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้ว สารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้าง มวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อน ซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำ อยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป
จากการที่มีการตอบรับการใช้งานวิจัยของแอปโก้ในการดูแลข้อเข่าเสื่อมเป็นจำนวนมาก เมื่อเร็วๆนี้แอปโก้จึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเข่าเข้าร่วมเล่าประสบการณ์ของความสุขที่ได้รับจากการคลายความทุกข์ของอาการปวดเข่า มีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่า สามร้อย คน และมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง ยี่สิบ คน ในวันนี้เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันครับ
ทราบว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเพราะอะไรฮะ
อืมมันมันปวดอะค่ะมันเจ็บ
อืม
ขับรถก็เจ็บ
โอ้
ขับรถก็เจ็บบางครั้งปวดมากเวลาเมื่อก่อนมันจะเป็นมันไม่ใช้เกียร์ออโต้
แสดงว่าเจ็บนี่ไม่ใช่เข่ามันมาถึงต้นขาเลย
ใช่ค่ะ
อืม อืมอืม
ใช่ค่ะ
แล้วไปหาหมอไหมครับ
ไปค่ะ
คุณหมอบอกว่า
เอ่อคุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อม
อืม
ก็เอ็กซเรย์นะคะเอ็กซเรย์แล้วก็เป็นข้อเข่าเสื่อมจริง
แล้วคุณหมอฟันธงไหมครับว่าจะรักษายังไงให้หาย
ๆก็เขาบอกว่าให้ออกกำลังกายตรงข้อเข่า
อืม
นะคะเขาก็บอกวิธีมาแล้วก็ห้ามนั่งพับเพียบอะไรทั้งหลายแหละที่เป็นสูตรของเขาเลย
ครับครับ
ก็ปฏิบัติตามนั้น
แล้วดีขึ้นไหมฮะ
นะคะก็ดีขึ้นบ้างดีขึ้นบ้าง
เออเออก็คือเลี่ยงอะไรที่มันจะทำลายข้อเข่าเห็นบอกมีนิ้วข้อนิ้วอักเสบด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะข้อนิ้วมืออักเสบ เป็นค่ะคือตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะแข็ง มันจะกำจะแบนี่จะลำบากมาก
อืมอืม
แต่ตอนนี้ไม่เป็นละค่ะ
ไม่ล็อกแล้วว่างั้น
ไม่ ไม่เคยไปไม่ใช่เป็นนิ้วล็อกนะคะ
เออ
มันแค่แข็ง
มันเกร็งเกร็งแล้วกลางกลางไม่สุด
กำไม่สะดวกใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเวลาจะกำก็คือปวด
ใช่ค่ะมันจะเจ็บ
มันจะเจ็บ
มันจะเจ็บ
อ่าฮะ
แต่ตอนนี้หายแล้วค่ะ
แล้วผมว่าอาจารย์สัมพันธ์เป็นคนแนะนำอาจารย์หรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ
ว่าตอนตอนแรกเชื่อไหมฮะ
เชื่อไหมเหรอคะ ก็ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วคะก็ต้องเชื่อตุลาห้าเจ็ด
อืม
ที่รู้จักงานวิจัยของของอาจารย์ใช่ค่ะ
อาจารย์พิเชษฐ์อ่าฮะ
ก็พอได้ก็สั่งจากอ่าผอเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็รีบทานเลย
แล้วผลกี่วันรู้สึก
ประมาณมาจะรู้สึกตรงข้อนิ้วมือก่อน
ครับ
ข้อนิ้วมือประมาณสิบห้าวัน
อืม
นะคะดีขึ้นเลยไม่กลับมาเป็นอีกเลย
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ไม่เป็นอีกเลยนะฮะ
ใช่ค่ะไม่เป็นอีกเลย
โอ
อันนี้ยืนยันได้นะคะ
้
ยืนยันได้
เพราะว่านิ้วมือนี้ถ้าเจ็บไปเนี่ยมัน
มันทำงานก็ลำบาก
เดินก็เจ็บ
หัวเข่าก็เจ็บ
หยิบของก็เจ็บ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออทำอะไรก็ไม่ได้นี่มันทรมาน
ทรมาน
เออแล้วแล้วกับหัวเข่าภายในเมื่อไหร่ถึงรู้สึกว่า
หัวเข่านี่ประมาณประมาณยี่สิบกว่าวันได้ไหมคะ
เออ
หลังจากที่ทานแล้วนะคะประมาณยี่สิบกว่าวันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ อืม
เดินได้มากขึ้น
ครับ
ค่ะ แล้วก็เดิน
ตอนนั้นยังสอนอยู่ด้วย
สอนค่ะ ตอนนี้ก็ยังสอนอยู่
ตอนนี้ก็ยังสอนก็คือยังไม่เกษียณว่าอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
จากเดิมนี่คือเดินขึ้นเดินลง
เดินขึ้นเดินลงก็ปกติ ทุกวันนี้ก็ต้องขึ้นไปชั้นสอง
ครับ
ค่ะ
แต่ความรู้สึกมันต่างกัน
ต่างค่ะ เดินขึ้นปกติ แล้วที่สำคัญที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาประมาณวันที่สี่ค่ะ
ครับ
พานักศึกษานักเรียนไปทัศนศึกษา
อืม
สวนนงนุชก็ต้องเดิน
อ่าอ่าฮะ
ค่ะ และที่สำคัญกว่านั้นก็เข้าห้องน้ำไปเจอห้องน้ำแบบยองๆ
โอ้โห
นั่งได้ค่ะ ทดลองตัวเองด้วย
เป็นของขยาดของ
ใช่แต่เอ๊ะตอนแรกจะเข้าหรือไม่เข้าดี ก็เอาเข้าดีกว่า ทดสอบตัวเองปรากฏว่านั่งได้สุดเต็มร้อย
อืมอืมอืม
ขึ้นเองโดยไม่ต้องมีอะไรเกาะเลย นี่ยืนยันได้
เออ โอ้โหยอดเยี่ยมเลยนะครับเออ
จริง ๆค่ะ ทำอะไรได้เดินได้ไกลได้มากขึ้น
ครับครับแข็งแรงขึ้นไหมฮะ
ดีกว่าปกติแข็งแรงค่ะ
แข็งแรงขึ้นด้วยนะครับแหม่ก็น่ายินดีมากครับขอบคุณมากครับคุณสุภาพรครับ
ค่ะ
คือตอนตอนแรกเลยนะครับ คือผมขับรถกลับมากลับบ้านนะครับ แล้วก็ลงจากรถก้าวขาไม่ออกนะครับ มันรู้สึกว่าปวดตรงหัวเข่าทั้งหมดเลย
อืม
ทีนี้ผมก็ทนอยู่ ทนอยู่จนกระทั่งว่ามันเจ็บปวด ทนไม่ไหว ก็ทาง ออกแฟนผมและลูกบอกว่าพ่อ ไปโรงพยาบาลเถอะ จะได้รู้ว่าเป็นอะไร
ค่ะ อืม
เสร็จแล้วผมก็ไปโรงพยาบาลมานะครับ ผมไปพบมาสามหมอนะครับ ทีนี้หมอบอกว่าลักษณะอย่างนี้ก็ ตามฟิล์มเอ็กซเรย์บอกว่าเป็นโรค ข้อข้อเสื่อม ข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ
ทีนี้ผมก็ได้รับยาจากหมอก็คือว่ายาแก้ปวด ยาคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็ยานวด ครั้งหลังสุด ผมไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปเจอเพื่อน
ค่ะ
เพื่อนก็บอกว่าอาการก็ดีขึ้นมาก
ค่ะ เพื่อนที่แนะนำนี่แสดงว่าเพื่อนมีอาการปวดข้อเหมือนกัน ปวดเข่าเหมือนกันแล้ว
ไม่ใช่ครับ
ยังไงคะ
พวกก็เป็นเบาหวานนะ
อ๋อ เป็นเบาหวานค่ะ
เออเป็นเบาหวาน
ค่ะ
ทีนี้ก็บอกว่าเนี่ยเขากินตัวนี้ไปนะครับ
ค่ะ
ก็บอกปัจจุบันนี้เขาเขาก็สบายแล้ว
อืมคือ
เนี่ย
คือดีขึ้นแล้วค่ะ
ดีขึ้นแล้ว ผมก็เลยมาเปิดเน็ต
ค่ะ
พอเปิดเน็ตเสร็จปั๊บอ่านดูในเน็ตแล้วก็รู้สึกว่า เออ ไม่มียาไม่มีสารเคมี
ค่ะ
ผมก็เลยโทรศัพท์สั่งซื้อเลย ลักษณะการลุกการเดินของผม ไปไหนยังไงก็จะนี้เดินห้างเดินอะไรก็สบายหมด
อืม คุณ
เนี่ยครับ
คุณภาพชีวิตดีขึ้น
คุณภาพชีวิตผมก็ตอนนี้ก็เดินเดินห้างได้ได้แล้ว
อืมสบายใจแล้ว
สบายใจนะครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่ชมอยู่ทางบ้านแล้วมีปัญหา ตอนนี้รู้สึกปวดเข่าและเริ่มเข้าข่ายข้อเข่าเสื่อมแล้วอยากจะฝากยังไงบ้างคะ
ถ้าไม่เจอด้วยตัวเองผมก็ไม่ค่อยเชื่อ ทีนี้ผมอยากจะเชิญชวนนะเพื่อนฝูงนะครับ หรือว่าคนที่ได้ดูรายการนี้นะครับ
ค่ะ
โปรดตัดสินใจเถอะว่าประสบการณ์ที่ผมได้มาเนี่ย มันได้กับตัวผมเอง แล้วมันดีขึ้นจริงๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่เชื่อก็มาลองดู
ค่ะ
นะครับ มาลองดูได้เลย
ก็เจ็บเจ็บเข่านะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วมีอาการเจ็บเข่านะคะ
ค่ะเจ็บจนจนแบบเดินไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ไปออกไปไหนก็ไม่ได้ต้องอยู่กับบ้านเดินไปไหนก็ลำบาก
จากคนที่เคยเดินได้เป็นปกติถูกไหมคะ
ตอน ใช่ค่ะ
อยู่ดีๆก็เจ็บขึ้นมาแล้วก็เดินไม่ได้เลย
เจ็บค่ะเจ็บเจ็บสลับกันบางทีก็เจ็บ
ทั้งซ้ายทั้งขวา
เจ็บมากเจ็บน้อยเจ็บไปถึงเล่าไปถึงข้างหลัง
อืม
ไปถึงไหล่อะไร
ค่ะ
ก็ไปหาหมอ
ค่ะ
ก็กินยาก็แพ้แพ้ยาเพราะว่าขาบวมเท้าบวมค่ะ
คุณหมอว่ายังไงคะ อ๋อ คุณหมอให้ยาแก้
ก็ให้ใครยาคลายเส้นยาแก้ปวด
ค่ะ ก็แพ้ยาขาบวม
แพ้ยา ขาบวมตุยเลย
อืม โอ้
เวลานั่งรถนั่งนั่งนะไม่ได้ขับนะคะนั่งกระแทกทีเจ็บเจ็บหลังเจ็บมาก
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เจ็บจนแบบทรมานนะคะ
ค่ะ
ลูกชวนไปกินข้าวอย่างเงี้ยบอกแม่ไม่ไปแม่ขออยู่บ้านเถอะ
อืม
เวลาขึ้นขึ้นข้างบนนะคะต้องต้องมือต้อง
คอยพยุงจับเสาจับราวไว้
เสา แบบอ่า ใช่ค่ะต้องค่อยๆก้าวทีละก้าวทีละก้าวเวลาลงมาเสียงก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วมาเริ่มเอ่อสนใจตัวผลงานของ
ผลงานของอาจารย์ค่ะอาจารย์พิเชษฐ์ก็เจอที่รายการนะคะฟ้า
อาจารย์ได้ยังไงคะ ค่ะ ดูทีวีอยู่เหรอคะ
ดูทีวีค่ะ
ค่ะ
ก็สนใจค่ะแล้วแฟนก็บอกอืมดีนะของอาจารย์นี่ดีนะคะ
ค่ะ
มีอาการ
งานวิจัยรับรอง
วิ งานวิจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยขับรถมาขับรถมาก็ยังเดินมาก็ยังเจ็บเท้านะคะเดินกระเพกกระเพกมาหาเป็นพี่เป็นเยอะนะต้องกินกินไอ้นี่ด้วยค่ะไอ้น้ำอ่ะน้ำมังคุดด้วยอะไรด้วย
ค่ะ ค่ะ น้ำมังคุดค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าสามวันเอ้ยทำไมเราแบบสบายอ่ะไปไหนอยากไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปห้างไปเลยก็อยากไปซื้อของอยากสามวัน
สามวันนี่คือคุณภาพชีวิตดีขึ้นเลยเหรอคะ
สามวัน ข่าวค่ะ
อ๋อ
ก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะสามวันก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ตอนนี้ก็ไปไหนมาไหนก็ปกติขับรถก็ได้ปกติแล้ว
คุณภาพชีวิตดีเป็นปกติแล้ว
ดีมากเลยค่ะสุดยอดเลย
ดีมากเลยค่ะ